ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม สวัสดีพี่น้องชาวไร่ ครับมื้อนี้อยู่กับงาน น้ำขี้ไก่มาโรยในร่องอ้อยครับผม ซึ่งมื้อนี้ มากับ ลูกน้องกับลูกพี่ สองสามคน กับอ้อยต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวป้าพี่น้องมาเบิ่งวิธีการ โรยขี้ไก่ใส่ตออ้อย อ่า อันนี้โรยเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะเป็นลักษณะนี้ ในการโรย โรยไปน้ำแถวมันเลยครับพี่น้อง ยาวบืดไป ร่องหนึ่งกับประมาณ สองกระสอบครับ นะดูวิธีการโรยกันครับ มือหนึ่งก็ สามารถโรยได้ เป็นสิบไร่ครับ เพราะว่า มัน บ่ได้โรย ยากนะครับเนาะเขาโรยไปแต่ในแถวมัน กันเขา เอาว่านไปทั่วทิศทั่วแดนมันก็ เปลืองขี้ไก่ครับแบบนี้บ่เปลืองแบบนี้เขาโรยไปแต่ในแถวครับผม ไปแล้ว ลุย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 ไปแบบนี้เลยครับ อ่า ซูมอย่างไรปั๊บนี่น่ะเห็นไหมครับ นาดีป่ะครับพี่น้องอ้อยต่อผม อ้อยต่อแรกพันขอนแก่นครับผม พื้นที่ขีดินทรายเนียนๆครับ แปลงนี้ พื้นที่ สองไร่สองงานครับ พี่พี่น้องๆ ก็ ฤดูกาลที่แล้วฟันเงินไป หาหมื่นกว่าบาท ซึ่งอ้อยเป็นราคาอยู่ที่ สองพัน บาทต่อหนึ่งตัน อ่า มากับ เจ้าบัวขาว บรรทุกขี้ไก่มา เพื่อมาโรยในอ้อยครับ ขี้ไก่ถุงว่าได้ซื้อมาเป็นถุงเลยครับพี่น้อง ผมซื้อมาเป็นรถสิบล้อหนึ่งเลย แล้วก็ให้ จ้างคนงานมากอกเป็นถุง ถุงละสองบาท แล้วก็จ้าง คนงานมาโรยซอย เป็นรายวันครับ ซึ่งอ้อยแปลงนี้ ทำการ ฝังปุ๋ยไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็ฉีดยาคุมแห้ง แล้วก็ให้น้ำหยดครับผม ซึ่ง ผมให้น้ำหยดจากน้ำบาดาลครับ นู่นพี่น้องเห็นบ่ครับแผงน้ำบาดาลผม อยู่ไกลๆนู่นอยู่แถวๆมุมสุดของไร่นั่นครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอัดเข้าน้ำหยดแผงข้างบนอยู่ครับ น้ำแตกพักๆอยู่บน น้ำบาดาลมันก็ ดีครับ ถ้าเขา วางสายน้ำหยดไว้ บ่ถึงสามไร่นี่ มีแต่หลุดกับหลุด บ่หลุดกับ ท่อแตก สายน้ำหยดแตกครับ ว่าแรงดันของเสมือดมันแห้ง มองได้บ่สุดก็แบกไปอีก แบกย่างไปแล้วก็ไปโรยให้มันสุดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มี วิธีการดีๆมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคย ฝากกด ไลค์กดติดตามให้กับทั้งช่อง ดั้มน้อยรถไถซิ้งนะครับ ครับสวัสดีครับ